โรงเรียนสาธิตละออุทิศ โรงเรียนในสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต เป็นโรงเรียนอนุบาลของรัฐแห่งแรก ต่อมามหาวิทยาลัยได้เปิดโรงเรียนสาธิตอีก2แห่ง คือโรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปาง จังหวัดลำปาง และโรงเรียนสาธิตละออุทิศนครนายก จังหวัดนครนายก โรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปาง ตั้งอยู่ที่เลขที่ 113 ตำบลสวนดอก อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นเด็กเล็ก เรียกว่าชั้นบ้านหนูน้อย บ้านสาธิต และชั้นอนุบาล 1-3 และเปิดโรงเรียนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 มีนักเรียนเริ่มต้น 12 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต มีวัตถุประสงค์การจัดตั้งโรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปาง เพื่อเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพสำหรับนักศึกษาวิชาเอกปฐมวัยของมหาวิทยาลัย ให้ได้ฝึกสอนปฏิบัติจริงในชั้นเรียน เป็นแหล่งทดลอง วิจัย และศึกษาดูงานจากโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองที่สนใจ และเป็นทางเลือกของผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานมาเรียนในโรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปางแห่งนี้ ปัจจุบันโรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปาง มีนักเรียนรวมทั้งหมด 173 คน แยกเป็นเด็กเล็ก ชั้นบ้านหนูน้อย บ้านสาธิต จำนวน 76 คน อนุบาล 1 อนุบาล 2 และอนุบาล 3 รวม 97 คน มีครูจำนวน 15 คน พี่เลี้ยงทำหน้าที่ผู้ช่วยครู 12 คน คนงานจำนวน 4 คน โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อารยาสุขวงศ์ที่ปรึกษาอธิการบดี อาจารย์ขวัญนภาสุขครที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์จงรักอังกุราพินันท์ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์นพพรแพทย์รัตน์ผู้จัดการ โดยดำเนินงานตามนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต และโรงเรียนได้กำหนดปรัชญาของโรงเรียน เพื่อเป็นแนวทาง อุดมการณ์ในการจัดการศึกษา โดยโรงเรียนมีความเชื่อว่า เด็กทุกคนมีสิทธิประสบความสำเร็จ เด็กแต่ละคนมีความต้องการและความสนใจเฉพาะตนเอง ซึ่งครูต้องพยายามจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความสนใจ เด็กเรียนรู้ได้ดีที่สุดในสิ่งแวดล้อมที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และมีความปลอดภัยสูง การเรียนรู้เป็นความร่วมมือระหว่างบ้าน โรงเรียนและชุมชน จากปรัชญาของโรงเรียนนำไปสู่การกำหนดอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยผู้บริหาร ครู ผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมกันกำหนดให้สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียน คือเด็กมีความสุขกับการเรียนรู้ หรือเรียนรู้อย่างมีความสุข วิสัยทัศน์ โรงเรียนกำหนดวิสัยทัศน์ในปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2558 ไว้ดังนี้ โรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปาง เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการทุกด้าน และทักษะการคิดผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ปลูกฝังให้ผู้เรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียน แสวงหาความรู้ สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากวิสัยทัศน์โรงเรียนได้กำหนดจุดเน้น เอกลักษณ์ของโรงเรียนตามความต้องการของผู้ปกครอง คือการส่งเสริมการคิด หลักสูตรและแนวการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปาง ได้ใช้แนวหลักสูตรและแนวการจัดการเรียนรู้ หรือนวัตกรรมของโรงเรียนสาธิตละออุทิศกรุงเทพ มาปรับประยุกต์ใช้ และบูรณาการกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน ที่สอดคล้องกับหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ ที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์และจิตใจ สังคม สติปัญญา และพัฒนาการคิด โดยจัดตารางกิจกรรมประจำวัน ประกอบด้วยกิจกรรมหลักดังนี้ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย ประกอบด้วยกิจกรรมกายบริหาร กิจกรรมการเล่นเครื่องเล่นสนาม การละเล่นแบบไทย เคลื่อนไหวจังหวะ เกมการละเล่นที่มีกติกา กิจกรรมกลุ่ม เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการส่งเสริมการเรียนรู้ โดยจัดทำหน่วยการเรียน ยึดสาระตามที่หลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช 2546 เป็นหลัก ได้จัดกิจกรรมในลักษณะดังนี้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ รูปแบบบูรณาการ และให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง เช่น การทดลอง การสำรวจ การสังเกต เช่น กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในรูปแบบโครงงาน กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในรูปแบบการเรียนรู้ผ่านการเล่น กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในรูปแบบการเรียนรู้ผ่านการจำลองสถานการณ์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในรูปแบบครูผู้สอนตั้งคำถาม เพื่อฝึกให้เด็กคิดอย่างเป็นระบบ จากการทำกิจกรรมกลุ่ม เด็กได้เรียนรู้การทำงานกลุ่ม การอภิปรายและการนำเสนอ กิจกรรมสงบ เป็นกิจกรรมผ่อนคลาย จากการที่เด็กได้ทำกิจกรรมต่างๆ ลักษณะกิจกรรมที่จัดเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับภาษา เช่น กิจกรรมการฟังนิทาน การทายปริศนาคำทาย การท่องคำคล้องจอง การฟังบทร้อยกรอง หรือเกมทางภาษา กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมรายบุคคลที่เด็กสามารถวางแผนในการเลือกกิจกรรมได้ตามความสนใจ กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมที่จัดให้สอดคล้องกับประสบการณ์ เช่น กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมฝึกทักษะทางภาษา กิจกรรมคณิตศาสตร์ กิจกรรมตามมุม ส่งเสริมประสบการณ์ต่างๆ เช่น มุมบล็อก มุมบ้าน มุมบทบาทสมมุติ มุมหนังสือ มุมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมนิทานส่งเสริมการคิด เป็นกิจกรรมการเล่านิทาน ครูเป็นผู้เล่า ตั้งคำถามถามเด็ก หรือตั้งสถานการณ์ เหตุการณ์ ฝึกให้เด็กได้วิเคราะห์ ให้รู้จักการวางแผน แก้ไขสถานการณ์ โดยการวาดภาพ หรือแสดงบทบาทสมมุติ การประดิษฐ์ เป็นต้น กิจกรรมเสริมพิเศษ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ ให้กับเด็กตามศักยภาพ ประกอบด้วย กิจกรรมดนตรี กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมว่ายน้ำ กิจกรรมพละ กิจกรรมห้องสมุดนิทาน และกิจกรรมห้องสมุดของเล่น ทุกๆกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสงบ กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมเดี่ยว กิจกรรมในห้องเรียน และนอกห้องเรียน โรงเรียนจัดอย่างสมดุล เพื่อส่งเสริมพัฒนาการในทุกๆด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์และจิตใจ ด้านสังคม สติปัญญา ทักษะการคิด คุณธรรมจริยธรรม จากปรัชญาวิสัยทัศน์ หลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนได้นำสู่การกำหนดแผนทิศทางในการดำเนินงาน และนำไปสู่การปฏิบัติ โรงเรียนกำหนดโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน สอดคล้องกับทรัพยากรของโรงเรียน โดยมี 3 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายกิจการนักเรียน และฝ่ายบริหารทั่วไป ซึ่งครอบคลุมงานบริหารโรงเรียน ได้กำหนดงาน โครงการ กิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และคุณภาพโรงเรียน คุณภาพด้านผู้เรียน ได้ดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม ส่งเสริมและพัฒนาให้มีพัฒนาการในทุกๆด้าน เหมาะสมกับวัย ด้านร่างกาย ส่งเสริมให้เด็กมีร่างกายแข็งแรง ด้วยการเคลื่อนไหว ออกกำลังกาย ให้เจริญเติบโตตามวัย ได้รับอาหารถูกหลักโภชนาการ และได้รับการดูแลสุขภาพและความปลอดภัย ด้านอารมณ์จิตใจ ส่งเสริมให้เด็กรู้จักอารมณ์ของตนเอง อารมณ์ความสุข ร่าเริง มั่นใจ กล้าแสดงออก และรู้จักชื่นชมศิลปะ ดนตรี การเคลื่อนไหว และรักธรรมชาติ ด้านสังคม ส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรมตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์อย่างเหมาะสม ความมีวินัย ความรับผิดชอบ การแบ่งปัน การรู้จักรอคอยเป็นต้น ด้านสติปัญญา ส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรม สนใจเรียนรู้สิ่งรอบตัว ซักถาม รักการอ่าน มีทักษะการคิดทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 จากการสังเกต การฟัง การดม การสัมผัส การชิมรส จากการดำเนินงาน โครงการกิจกรรม ส่งเสริมพัฒนา ทำให้นักเรียนส่วนใหญ่ มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์และจิตใจ สังคม และสติปัญญาอยู่ในระดับดีมาก คุณภาพ โรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปาง มีครูจำนวน 15 คน จบการศึกษาปฐมวัย และผ่านการฝึกประสบการณ์ และได้รับการอบรมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 20 ชั่วโมงต่อปี ครูจึงมีความรู้ความเข้าใจหลักการจัดการศึกษาปฐมวัย มีความสามารถในการจัดกิจกรรม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลายให้เด็กได้ปฏิบัติจริง เช่น การทดลอง การสำรวจ การสาธิต และส่งเสริมทักษะการคิดแบบวิทยาศาสตร์ มีการประเมินพัฒนาการด้วยวิธีการประเมินสภาพจริงอย่างเหมาะสม และจัดทำแฟ้มผลงานของเด็ก จัดทำสารนิทัศน์ เพื่อสะท้อนการจัดกิจกรรม วิธีการเรียนรู้ของเด็ก และผลพัฒนาการ โดยจัดนิทรรศการแฟ้มผลงาน และนิทรรศการสารนิทัศน์ ให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วม แสดงความคิดเห็น ให้ข้อเสนอแนะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับครู ผู้บริหาร เกี่ยวกับการพัฒนาเด็ก จัดภาคเรียนละ1ครั้ง คุณภาพโรงเรียน โรงเรียนมีการบริหารงานอย่างเป็นระบบครบวงจร PDCA และใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย โรงเรียนมีอาคารสถานที่มั่นคงแข็งแรง มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีอุปกรณ์สื่ออย่างเพียงพอ มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ สวยงามและปลอดภัย โรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน ให้เด็กได้เรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ภายใน เช่น ห้องเรียน ห้องสมุด ห้องสมุดของเล่น สระว่ายน้ำ สนามอย่างเหมาะสม สำหรับแหล่งเรียนรู้ภายนอก เช่น วัดสวนดอก ศูนย์ดาราศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ร้านอาหารเรือนแพ สถานีขนส่งลำปาง สถานีรถไฟลำปาง วัดพระธาตุลำปางหลวง ศูนย์อนุรักษ์ช้าง และแหล่งเรียนรู้ตามความสนใจจากหน่วยการเรียนรู้ เช่น ท้องนา ตลาดสด พร้อมกันนี้ได้เชิญวิทยากรท้องถิ่นมาให้ความรู้กับเด็ก เช่น การทำของเล่นพื้นเมือง การทำเซรามิก การทำนา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ต่อการพัฒนาเด็กในทุกๆด้าน และเด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข จากนโยบายของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ผู้บริหาร ครู บุคลากรทุกคนของโรงเรียน ได้นำสู่การปฏิบัติ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาโรงเรียนสาธิตละอออุทิศลำปาง ให้บรรลุเป้าหมาย และปรัชญา วิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ ผลสะท้อนจากการดำเนินงานของโรงเรียนดังกล่าว ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับ ศรัทธา และพึงพอใจของชุมชนและผู้ปกครอง
ประทับใจคือรู้สึกว่าลูกเนี่ยค่ะเป็นเด็กที่มีความกระตือรือร้นมากขึ้น อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะชอบซักถาม แล้วก็ที่โรงเรียนนี้นะคะเขาจะให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ของลูกทุกๆอย่างค่ะแล้วก็มีการรายงานพัฒนาการของลูกเราให้เราทราบทุกๆ2 อาทิตย์เลยค่ะ
ครับก็ส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของหลักสูตร และก็กระบวนการเรียนรู้ลักษณะที่เป็น Project Approach ที่มีการพัฒนาเด็กในตามสมวัย นอกจากนี้แล้วในเรื่องของความใส่ใจเรื่องของสุขภาพ ที่ทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและลดการโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
สนุกกับการเล่น เน้นโภชนาการ คือพื้นฐานที่สำคัญสำหรับเด็กนะครับ
พอลูกๆทั้งสองมาเรียนที่นี่เขาก็มีความสุข แล้วก็สนุกสนานในการเรียนที่นี่นะครับ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือความสุขของคุณพ่อคุณแม่ครับ